สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมคนมักไหลซี่ Chanal นะครับเด้อครับ มื้อนี้จะพามาสูบปลาพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ สูบปลา ครับพี่น้อง ใกล้สิบกแล้วครับ เก็บปลากันนะครับเด้อ ปลาเป็นตาหลายครับ ปลานี่ บ่อนี่ นะครับ เจ้าของบ่อครับ เสี่ยโจ้ครับ เสี่ยโจ้ รูปหล่อคุยใหญ่ครับ ไปได้เสี่ย สูบดนแล้วบ่ครับเนี่ย
สูบมาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ น่าจะได้กินพรุ่งนี้นู่นแหละมั้งครับเนี่ย
ครับ เสี่ยเจ้าของบ่อครับผม
ครับผมครับ
ครับพี่น้อง ผลงานจากที่ว่าสูบสาครับผม ได้ปลาได้พอได้กินครับพี่น้อง ได้บ่หลาย แบ่งๆ กันไปครับผม นี่ก็ปลาข่อครับ ฆ่าใหม่ๆ ผมว่าสิเฮ็ดแปะซะพี่น้อง มากินนำกันนะครับเด้อ แปะซะปลาช่อน โตส่ำนี้กำลังต้มส้มแซ่บครับพี่น้อง ต้มส้มแซ่บๆ ก็แซ่บอยู่ครับ เมื่อคืนก็เฮ็ดกินแหน่อยู่ครับ เก็บออกครับพี่น้อง เฮ็ดแปะซะครับ มากินกันนะครับเด้อพี่น้อง แปะซะครับ แปะซะ คั่วแล้วก็หั่นถี่ๆ ครับ ครับ หมักเรียบร้อย คั่วเรียบร้อยครับผม เวลาเอาลงซึ้งเฮาครับผม ซึ้งเตรียมไว้ ก็มีตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ผักชีรองก้น ครับ น้อง ครับ แปะซะครับ มาอีกครึ่งชั่วโมง มาจั่งมาเบิ่งใหม่ครับผม ครับพี่น้อง จากที่นึ่งได้มาเป็นครึ่งชั่วโมงครับ สุกแล้วพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดครับ ครับ แปะซะครับ กำลังเฮ็ดน้ำจิ้มครับพี่น้อง จิ้ม น้ำจิ้ม ครับ คนล้างผักครับ
อุ้ย มาใส่อะไรเนี่ย
ผักกินกับแปะซะครับ
โอ้ย
กินนะครับ แล้วล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ เมี่ยงปลาครับ เมี่ยงปลาแซ่บๆ ชิมเบิ่งแล้วบักหล่าเป็นจั่งใดรสชาติ มาเลยครับ กินกันพี่น้อง บรรยากาศครัวข้างบ้านครับ แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ โอ้ย บักอ้วน มาเลยครับเด้อพี่น้อง กินกันครับ
ขอหัว
แซ่บครับ แปะซะ มาแม่มากินพอ แล้วหรอบ่ แซ่บครับ มา มาพี่น้องกินข้าวซ้อมกันครับ แซ่บอยู่บ่น้ำ อร่อยอยู่บ่ ฮะ เข้ามาครับ วิถีอีสานบ้านเฮา นึ่งแปะซะปลาช่อน นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดใบมะกรูดบักนาวให้นะครับเด้อ กินกันนะครับพี่น้อง